ผมชื่อนิรัญ ชยางศุ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้ากำลัง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ระดับปริญญาโท จบการศึกษาจากศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ซึ่งความรู้ด้านการทำความเย็นและการปรับอากาศ ผมได้มาจากตอนสมัยเรียนช่างเทคนิคไฟฟ้านะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ ส่วนความรู้เพิ่มเติมก็มาจากการฝึกอบรม แล้วก็ได้จากการทำงาน บริษัทต่างประเทศที่ผมได้เคยทำงานด้วย แล้วก็ได้ฝึกอบรมไว้ อาทิเช่น ด้าน Air Movement and Control System นะครับ จากบริษัท Matsushita Seiko หรือ Panasonic ในปัจจุบันครับ การกรองและการกำจัดฝุ่นละอองต่างๆนะครับ รับการอบรมมาจากบริษัท Japan Air Filter แล้วก็เทเลคอมของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มี American Air Filter จากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยครับ ตั้งแต่จบการศึกษาผมก็ทำงานเกี่ยวกับด้านระบบส่งลม แล้วก็ระบบกรองอากาศมาตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบส่งลมในงาน เอช วี เอ ซี นะครับ แล้วก็งานทางด้าน Industrial Ventilation แล้วก็ระบบกรองเนี่ยก็จะมีตั้งแต่พวกโรงพยาบาล อาคารบ้านเรือนนะครับสำนักงานไปจนกระทั่งถึง โรงงานเซมิคอนดักเตอร์ห้องสะอาดสำหรับพวกฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์นะครับ ปัจจุบันผมเป็นกรรมการที่ปรึกษาบริษัท Japan Air Filter Thailand จำกัด แล้วก็เป็นกรรมการบริหารของบริษัท เอ็น เอส พี Business World จำกัดครับ ผมเริ่มเข้ามาทำงานกับ ACAT โดยการชักชวนจากคุณธรรมนูญจันถาวรนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณธรรมนูญเนี่ยเป็นกรรมการวิชาการของสมาคมนะครับ สมาคมไปออกบูธ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ในงานเทคโนโลยี เครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็ไฟฟ้า ซึ่ง Exhibitor ที่เป็นคนจัดเนี่ยก็เป็นชาวต่างชาติรายหนึ่งนะครับ จากนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ คุณบุญพงศ์กิจวัฒนาชัย ประธานกรรมการวิชาการของสมาคม ก็ได้ชักชวนผมเข้ามาเป็นอนุกรรมการ แล้วก็ไว้วางใจมอบหมายให้ผมเป็นเลขาของคณะกรรมการวิชาการในปีนั้นครับ หลังจากนั้น ผมก็ได้รับเลือกตั้งโดยสมาชิกของสมาคมให้เข้ามาทำงานในสมาคมในอีกหลายวาระแล้วก็หลายตำแหน่ง อาทิเช่น อนุกรรมการวิชาการ กรรมการประชาสัมพันธ์ รองเลขาธิการ เลขาธิการ และในปัจจุบันนะครับ ผมก็ทำหน้าที่เป็นกรรมการประชาสัมพันธ์ของสมาคมในวาระปัจจุบันครับ นอกจากบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแล้ว ผมยังสนับสนุนสมาคมในอีกหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งพนักงานเข้ามาช่วยงานของสมาคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นสปอนเซอร์ให้กับสมาคม รวมทั้ง ถ่ายทอดประสบการณ์เท่าที่มีผ่านบทความวิชาการในอีกหลายบทความนะครับ อาทิเช่น ผลระบบ กับอัตราการไหลที่หายไป เทคโนโลยีการกรองอากาศในระบบปรับอากาศ แผ่นกรองอากาศชนิด Extended Surface และอีกหลายบทความครับ จากการทำงานมาหลายปีนะครับ ผมก็มีเรื่องที่ทำให้ภูมิใจหลายเรื่องเลยครับ ทางด้านที่เกี่ยวกับทางด้านสังคม โดยเฉพาะเกี่ยวกับวงการวิศวกรรม ก็มีสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศนี่แหละครับ ที่รู้สึกว่าภูมิใจมากได้เข้ามาร่วมทำงานตั้งแต่สมัยเป็นชมรมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทย แล้วก็ยกฐานะจดทะเบียนขึ้นเป็นสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทย ก็ได้รับหน้าที่ทำงานในหลายหน้าที่ช่วยพัฒนาสมาคมในหลาย ๆตำแหน่งงาน และนอกจากสมาคมวิศวกรรมปรับอากาศแห่งประเทศไทยแล้วเนี่ยผมก็ยังมีไปช่วยงานในวงการวิศวกรรมปรับอากาศ และทำความเย็นในบ้านเราในอีกสองหน่วยงานหลักสำคัญนะครับ องค์กรแรก ASHRAE Thailand Chapter ผมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจัดตั้งของ ASHRAE เมื่อปี สองพัน ครับ แล้วก็หลังจากที่ ASHRAE Thailand Chapter จัดตั้งเรียบร้อยเสร็จนะครับ ผมก็ได้รับเลือกให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นกรรมการบริหาร ASHRAE ตั้งแต่จัดตั้งต่อเนื่องยาวจนถึงปัจจุบันครับ เข้าร่วมจัดงานประชุมนานาชาติของ ASHRAE Region สิบสาม ถึง สาม ครั้งนะครับ ที่ในประเทศไทยครับ องค์กรที่สองนะครับก็คือสมาพันธ์การปรับอากาศ และทำความเย็นไทย องค์กรนี้เกิดขึ้นจากการรวมตัวกัน ของสมาคมวิชาชีพ เจ็ด องค์กรนะครับ มี ความคิดเดียวกันที่จะช่วยกันพัฒนาวงการวิศวกรรมปรับอากาศและทำความเย็นของบ้านเรา ทั้ง เจ็ด องค์กรเนี่ยก็ได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะครับร่วมกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็ได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการของสมาพันธ์ และในปัจจุบันผมก็เป็นกรรมการบริหารของสมาพันธ์อยู่ในวาระปัจจุบันครับ ท้ายสุดนี้ผมอยากจะฝากคติในการทำงานของผม ในการดำเนินชีวิตของผม ให้กับวิศวกรรุ่นน้องนะครับ ได้ใช้ เป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ ผมเชื่อในความสมดุลในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีชีวิตในการทำงาน แล้วก็ชีวิตครอบครัว ให้สมดุลกันนะครับ ที่ออฟฟิศของผมเนี่ย ในระบบ ป้องกันการโจรกรรมนะครับ หรือระบบการขโมยเนี่ยมันก็จะมีการเปิดอัตโนมัติเลยหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่เลิกงานนะครับ เพื่อเป็นการบังคับให้พนักงานทุกคนเนี่ยจะต้องกลับบ้านและไปใช้เวลาอีกส่วนหนึ่งกับครอบครัว ผมเชื่อว่าการสมดุลการทำสมดุลของชีวิตงานและชีวิตครอบครัวได้ดี ก็จะทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีชีวิตที่ดีครับ เรื่องที่สองก็จะเป็นคติด้านการทำงานนะครับ ผมมีความมั่นใจและมุ่งมั่นว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ความรู้ในการทำงานมากกว่าที่จะใช้ความรู้สึกหรือประสบการณ์เก่าๆนะครับ เหมือนกับสมัยตอนที่ผมจบปริญญาโท ผมมีเขียนคติเอาไว้ในหนังสือประจำรุ่นนะครับ ว่า apply what you have learned will make your grade valuable ความหมายก็คือว่าถ้าคุณได้ใช้ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาในการทำงาน มันก็จะทำให้เกรดที่คุณได้ หรือความรู้ที่คุณได้ไปอบรมมาเนี่ยมีคุณค่าครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะช่วยในการที่จะทำให้น้องๆเนี่ยพัฒนาตนเองได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ลดปัญหางานจากการทำงานครับ